โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับใน GTA Serve Amazing นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาอีกแล้วนะครับเนื่องจากที่ผมหายไปนานนะครับ ทุกคนก็ต้อง ขอกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ติดธุระเนาะธุระเรื่องต่างๆนะครับผมก็ ต้องขอโทษด้วย โอเควันนี้ผมว่า ผมจะฟาร์มเอาเงินก่อนนะครับวันนี้ น่าจะเป็น EP 7 นะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่ง ผมจะฟาร์มเก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เงินมีอยู่ 4,000
พี่รู้ไหมว่าทำยังไงจะเป็นแท็กซี่ได้ ได้ยินปะ
ต้องสมัคร ไม่ช็อต ลองไปถามคนที่เป็นแท็กซี่ดูครับแล้วก็ไปสมัครดู
พี่ ถ้าแบบเราอยากเป็นแท็กซี่ต้องทำยังไงอะ
ไม่ฟังกูเลย <laughs> ใช่สิ มันไม่ฟังผมเลยอ่ะผมก็บอกว่าไปสมัครครับ ดีครับ เขาถามผู้หญิงนะดีครับกูตอบแทนแม่งเลย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคเมื่อกี้ผมไปปิดหน้าต่างมา เอาเฮ้ยบังประตูอีกเหรอ เอา โห ด่าให้เลยนี่ ขวางทางหน้าประตูเดี๋ยวเถอะ
พี่ ถ้าเราอยากเป็นแท็กซี่มันต้องทำยังไงอะ
สมัครครับต้องสมัคร
สมัครยังไงอะ สมัครยังไงอะ
ลองถามคนในนี่ดูอ่ะทวิตถามดู บอกไปหลายรอบแล้วให้ถาม ต้องสมัครก็ถามไม่แหละว่าสมัครยังไง โหย ตอนนี้ในกระเป๋าผมมี วัวสี โอเค ทำต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน โอ้โหหลุด มันหลุดบ่อยนะ โอเคนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เพราะว่า มันแหลกนะหรือ frame rate ตกแล้วมันก็เด้งออกนะครับผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวขอฟาร์มเนื้อวัวไปเรื่อยแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เราก็ตามที่ผมบอกไปตอนแรกนะฟาร์มของ หรือฟาร์มเงินเพราะตอนนี้เราไม่มีเงินใช้เราใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ได้ ใครอยากให้ผมทำงานผิดกฎหมาย เม่นเลยครับผมเม่นเลยจะทำคลิปให้นะทุกคน
อีกสองอัน
เดี๋ยวนะ
โอเคค่ะ
เยสเยสอีก2อันโอเคครับ เยสโด สาวเซิร์ฟดีมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใจเย็นโทนี่อย่าเพิ่งอารมณ์ อันนี้แก๊งอะไรกันครับเนี่ย อ้าวถามไม่เคยตอบเลย สัตว์ เขายิงผมทุกคน <laughs> เสียใจเขายิงผม <laughs> เขายิงผมอะจำไว้นะเขายิงผมจำไว้ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ เราทำหมู เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ขายหมูกันเลยดีกว่าทุกคน ซึ่งตอนแรกผมเข้ามาเนาะคือผมไม่รู้ว่าตลาดเขาย้ายแล้วเว้ยพอผมเข้ามาเอ้ยงงเอาตลาดหาย ผมจนผมได้ขับทั่วเซิร์ฟอะผมเพิ่งรู้ว่าตลาดเขาย้ายไปตรงถ้วยรางวัลแล้ว ถ้วยรางวัลตรงเมืองไอ้เมืองทะเลทรายแหละครับผม โอ้โหโง่ตั้งนาน <laughs> ผมคิดว่าเอ๊ะเขา เอ้ยเรียบร้อยชน รถเละ โอ้โหสภาพรถดูไม่ได้เลย ใครอยากเล่นนะครับผมมาเลยครับผมน้องโทนี่เหงา น้องโทนี่อยากมีเพื่อนนะครับทุกคน โอเคเราไปตลาดดีกว่า ส่วนรถคันนี้เป็นรถโดเนท 50 วอลนะครับผมสามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจแอดมินได้เลยนะ เผื่อทุกคนถามนะครับผม วิธีการข้ามแบบง่ายดาย <laughs> ข้ามแบบรวดเร็วและทันใจ ผมกำลังงงกับประเทศนี้นะ เขาวิ่งเลนไหนกันแน่ วิ่งเลนขวาหรือวิ่งเลนซ้าย ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยทุกคน จริง เขาวิ่งเลนไหนกันแน่เนี่ย โอ้โห พอผมวิ่งเลนขวา เขาก็วิ่งมาแบบสวนเลนอ่ะ ชนผม โอ้โห แล้วก็บอกว่าผมขับผิดเลนด้วยนะ ละงง ผมละงงใจ ใช่ จอดรถถึง ตรงนี้มัน แร่ มีแร่เหรอวะ เกลือหิน อลูมิเนียม มีอลูมิเนียมและ ผลไม้ ของทำงาน ปลาทะเล หอย วัว เจียว เนื้อวัว ได้โอ้ได้มา 4,000 อู้ถือว่าแจ๋วนะทุกคนถือว่าแจ๋วเลย แป๊บนึงนะ โอเคนะผมก็ ผมไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่จะมาบอกว่าวันเนี้ย ผมจะกลับมา ทำคลิปอีกรอบแล้วนะผมก็ตอนนี้ ผมก็จะขอกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถึงคลิปนี้จะสั้นไปหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าผมจะมาบอกทุกคนนะครับ ว่าจะกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับผมใครที่อยาก ทำคลิปหรือ อยากอัดวิดีโอกับผมติดต่อมาทาง เม้นไว้เดี๋ยวผมจะทำการ ตอบไปทีหลังว่า จะยังไงอะไรยังไงนะครับผมข้อคลิปนี้ก็ ขอตัวลากลับลาเพียงเท่านี้นะครับผม